จำคุก ยี่สิบสอง ปีครึ่ง ตำรวจผิวขาวกดคอจอร์จฟลอยด์คดีจบแต่ปัญหาเหยียดผิวยังไม่จบ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชาญณรงค์ คุดโตในรายการ Big War ผ่าโลกศาลสหรัฐพิพากษาจำคุก ยี่สิบสอง ปีครึ่ง เดเร็ก ชอวิน ตำรวจผิวขาวใช้เข่ากดคอสังหารจอร์จฟลอยด์เหตุอคติเหยียดผิวฝังรากลึกลามทั่วสหรัฐ เดริก ชอวิน อดีตนายตำรวจผิวขาวเมืองมินนิอาโปลิสถูกศาลตัดสินพิพากษาลงโทษเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีครึ่งในฐานความผิดฆาตกรรมโดยการใช้เข่ากดไปที่คอหนุ่มผิวสีจอร์จฟลอยด์จนเสียชีวิตระหว่างจับกุมเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ครอบครัวของจอร์จฟลอยด์รู้สึกได้รับความยุติธรรมแต่โทษยังเบาไปคดีนี้ถือเป็นคดีดังที่ส่งผลให้ชาวอเมริกันจำนวนมากลุกขึ้นประท้วงต่อต้านความอยุติธรรมทางสีผิวในขบวนการเคลื่อนไหว Black Lives Matter ปฐมบทแห่งการเผชิญหน้าระหว่างขวาจัดซ้ายจัดทั่วประเทศสหรัฐแม้เลือกตั้งได้ประธานาธิบดีคนใหม่โจไบเดนการเหยียดผิวสียังไม่หมดไปภาพรวมเหมือนกับว่าคนอเมริกาแอฟริกันจะมีบทบาทในองค์กรอำนาจรัฐของมลรัฐต่างๆรวมทั้งคณะรัฐบาลมากขึ้นแล้วก็ตามชีวิตความเป็นอยู่การได้รับวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นปัญหาเหลื่อมล้ำทั้งได้ขยายความเกลียดชังสู่ชาวเอเชียอเมริกัน อย่างเด่นชัดมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะลูกขุนแห่งศาลสหรัฐมีคำวินิจฉัยว่าชอวินมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาและกระทำไปด้วยความประมาทซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นคำตัดสินครั้งประวัติศาสตร์และยังเป็นการประณามพฤติกรรมของตำรวจอเมริกันที่มักจะใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุต่อคนผิวสีคีธ เอลลิสัน อัยการสูงสุดรัฐมินนิโซตาระบุว่าบทลงโทษที่ชอวินได้รับนั้นถือว่ารุนแรงที่สุดสำหรับอดีตตำรวจสหรัฐที่ใช้กำลังเกินกว่าเหตุกับประชาชนอย่างผิดกฎหมายและที่ผ่านมาก็แทบจะไม่สามารถเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ได้เลยประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐซึ่งเคยพูดคุยกับครอบครัวของจอร์จฟลอยด์หลายครั้งแถลงที่ทำเนียบขาวว่าคำตัดสินของศาลมีความเหมาะสมอย่างไรก็ตามรอดนี่ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของจอร์จฟลอยด์รวมถึงแบรนดอนวิลเลียมส์ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตายมองว่าคำตัดสินนี้ยังเบาเกินไปและไม่สาสมกับความผิดที่ชอวินได้กระทำวิลเลียมกล่าวที่ด้านหน้าศาลว่าพวกเราเหมือนถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตเพราะเราไม่มีทางได้จอร์จฟลอยด์กลับคืนมาแล้วก่อนคำพิพากษาจะถูกประกาศบรรดาพี่น้องของฟลอยด์ได้กล่าวต่อศาลว่าที่ผ่านมาพวกเขาได้รับความทุกข์ทรมานเพียงใด ขณะที่มารดาของชอวินยืนกรานว่าลูกชายเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนอดีตนายตำรวจเองกล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของจอร์จฟลอยด์ ปีเตอร์ คาฮิล ผู้พิพากษาแขวงเทศมณฑลเฮนนิพิน ระบุว่าการเข้าอกเข้าใจความเจ็บปวดของครอบครัวผู้ตายคือสิ่งสำคัญ แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ตัดสินลงโทษตามกระแสสังคม ในคำพิพากษายาว ยี่สิบสอง หน้ากระดาษ ผู้พิพากษาคาฮิลได้ให้น้ำหนักพิเศษกับข้อโต้แย้งที่ว่าชอวินกระทำการอย่างป่าเถื่อนและใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งถือเป็นปัจจัยที่ทำให้ศาลเห็นสมควรลงโทษสถานหนักยิ่งกว่าผู้กระทำความผิดครั้งแรกโดยทั่วไป อดีตตำรวจผิวขาวนายนี้เข้าจับกุมจอร์จฟลอยด์เนื่องจากได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตว่าเขานำธนบัตรปลอม ยี่สิบ ดอลลาร์มาซื้อบุหรี่ คลิปวิดีโอซึ่งมีผู้บันทึกเอาไว้ได้ในขณะที่ชอวินใช้เข่ากดที่คอของจอร์จฟลอยด์ซึ่งอยู่ในสภาพใส่กุญแจมือนานกว่า เก้า นาที เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ สร้างความคับแค้นใจต่อผู้คนทั่วโลก และนำมาสู่การเดินขบวนประท้วงและก่อจลาจลครั้งใหญ่ที่สุดในสหรัฐในรอบหลายสิบปี ชอวินถูกส่งตัวไปขังยังเรือนจำความมั่นคงสูงในย่านโอ๊คพาร์คไฮตั้งแต่ถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงเมื่อเดือนเมษายน แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะถูกส่งไปรับโทษจำคุก ยี่สิบสอง ปีครึ่งที่ใด คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวในต่างประเทศได้ใหม่ในรายการ Big War ผ่าโลก สวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ